อ่ะห้าสี่สามสองสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยนิดนึง
จ้าเป็นใครไงบ้าง
แบบวงแบบวงมีไหมเราแบบมีชื่อ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรา Sugar and Spice
อ่า
อิมมี่ Sugar and Spice ค่ะ
นิช Sugar and Spice ค่ะ
ยี่หวา Sugar and Spice ค่ะ
ถิงถิง Sugar and Spice ค่ะ
กล้าว Sugar and Spice ค่ะ
อ่าวันนี้สาวๆ เดบิวต์วันแรกเป็นไงบ้างลูก
ตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเออเป็นไงบ้างเหรอ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แบบว่า ทุกคนก็ฝึกกันมาเป็นระยะเวลาประมาณนึงใช่ไหมคะ แล้วในที่สุดเราก็ได้มีผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชมแล้วค่ะดีใจมาก
เป็นไงคะช่วงฝึกตอนที่ช่วงฝึกฝนอะไรเงี้ยหนักหน่วงขนาดไหน
ก็ซ้อมเยอะมากๆ แล้วก็เอ่อด้านร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจก็ก็มีความ
เปลี่ยนไปนิด
แข็งแรง
แข็งแรง
แข็งแรงใช่
เป็นการฝึกฝนให้แบบสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายแล้วก็จิตใจ แต่ว่าวันนี้พอได้เดบิวต์แล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยเลยค่ะ
ใช่
เห็นบอกว่ามีน้องนิชเองที่รอคอยการเดบิวต์มานานมาก
ใช่ค่ะก็จริงๆเริ่มต้นเต้นเลยตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะ แล้วก็อยากเป็นในด้านนี้มานานมากแล้วค่ะ
ภูมิใจกับวันนี้ไหมเพราะว่ากว่าเราจะผ่านแบบเรื่องราวมาวันถึงวันนี้มันมันก็ยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ ก็วันนี้ก็อยากขอบคุณตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่สู้มาด้วยกันค่ะ
อ่ะน้องเล็กอะไรหน่อยยี่หว่าวันนี้เป็นไงบ้างภูมิใจไหมลูก
ตื้นตันใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าหนูก็แบบพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นคนชอบร้องเพลงอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วพอวันนี้ได้แบบมาแสดงโชว์ให้ทุกคนดู หนูก็ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนมาดูนะคะ
ด้วยความที่เราเป็นน้องเล็กมันมีความกดดันอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อให้สู้แบบทางพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกที่เข้ามาซ้อมกับพี่ๆ ครั้งแรกก็แบบตื่นเต้นอยากรู้ว่าพี่ๆ เขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้สรุปเข้ามาปุ๊บขี้เล่นกันมากเลยค่ะ พี่เขาตลกมากจริงๆ แล้วก็ดูแลหนูดีมากๆ เหมือนหนูเป็นลูกคนหนึ่ง
เป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่สาวที่ดี
พี่พี่น้องค่ะพี่น้อง
Sugar and Spice นี่เรามาในคอนเซ็ปต์อะไรยังไงบ้างลูก
ก็ Sugar and Spice เป็นแบบวลีที่มีกันมานานแล้วค่ะ มันมาจาก Sugar and Spice and All Things Nice เป็นแบบนิยามว่าเด็กผู้หญิงสร้างมาจากอะไร แล้วก็เราเป็นตัวแทนเด็กผู้หญิง ห้า คนค่ะที่มาแจกความสดใสแจกความน่ารักสุดซนพร้อมที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพวกเราค่ะ
ก็เป็นชื่อที่ช่วยกันคิดทั้งห้าคนเลยนะคะชื่อเนี้ยกว่าจะได้ชื่อนี้มา
เออใช่ค่ะผ่านแบบ
พี่ๆในทีมก็ช่วยช่วยๆกันคิดอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกมาเป็น Sugar and Spice ค่ะ
ด้วยความที่เรามาจากคนละที่เนาะเรามีความปรับตัวยากขนาดไหนเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆ เราค่อนข้างที่จะโชคดีมากค่ะ ที่หนูมาเจอที่ทุกคนมาเจอกันแบบว่า
ใช่ค่ะ
ระยะเวลา การปรับตัวของทุกคนเหมือนว่าทุกคนเป็นคนที่
ปรับตัวเก่ง
ใช่ปรับตัวเก่งพยายามทำความเข้าใจกันมันเลยถ้าพูดตรงๆคือมันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรที่ท้าทายแบบว่า ยากมากขนาดนั้นเลยค่ะโชคดีที่เจอทุกคนมากๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้การแข่งขัน T-Pop สูงมาก เราเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็น gen ใหม่ของค่าย LIT เลย ไม่ได้เดบิวต์มาตั้ง สาม ปีถูกไหมคะ เป็นไงบ้างเรารู้สึกแบบมันคือความหวังค่ายแล้วอะตอนนี้เฮ้ยพูดดูใหญ่มาก
ก็
คือพวกหนูก็ยังเป็นน้องใหม่นะคะ แต่ว่าพวกหนูก็ติดตามผลงาน T-Pop มานานแล้วนะคะ ก็ชื่นชมผลงานของทุกคนค่ะ ก็อย่างในค่ายเราก็พิกซี่แบมครูธันวาดีดีดาด้านะคะ พวกเราก็เป็นแฟนคลับกันมาตั้งแต่แรกเลย ก็ ในฐานะที่เพิ่งเป็นน้องใหม่ก็อยากจะเอ่อพยายามเต็มที่พัฒนาให้ผลงานออกมาดีที่สุดค่ะ
วงเรามันมีความแบบแตกต่างจาก T-Pop วงอื่นไหมอะไรเงี้ยอยากจะขายแบบวงเรายังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบ ขายได้เต็มที่เลย
ก็จริงๆ T-pop เราก็เห็นได้ว่ามีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ แบบหลายสไตล์แต่ละวงก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง ซึ่งพวกเรา Sugar and Spice ก็อยากที่จะเป็น เอ่ออะไรใหม่ๆใน T-pop ค่ะแบบว่า ผสมผสานความน่ารักความขี้เล่นความแสบซุกซนแล้วก็จริงๆอาจจะมีอีกหลากหลายรสชาติที่จะให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ
อ่ะสุดท้ายฝาก
ฝากเราหน่อยค่ะ
ก็ฝากพวกเรา Sugar and Spice ด้วยนะคะ
อายาวกว่านี้นิดนึง
ก็ฝากพวกเรา Sugar and Spice ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับชม เอ็ม วี แล้วก็
ผลงานใหม่ๆ
ผลงานใหม่ๆค่ะ
พวกเราจะตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนชอบแล้วก็ติดตามต่อไปนะคะ
อ่ะห้าคนครับตรงพี่นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรากล้องพี่นะคะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ กลางก่อนนะลูกนะอ่ะมองกลาง โบกมือได้บ๊ายบายได้สาว
ของมือถือข้างหน้านะลูกหนึ่งสองนะคะ ภาพนิ่งข้างบนค่ะ ภาพนิ่งนะคะ
ขอพี่หัวแดงหน่อยนะคะ
ตรงมาข้างหลังอีกค่ะ
มองซ้ายมองซ้าย มองซ้าย
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะเด็กๆค่ะ
ถ้ากองกล้องนี้หน่อยจ้ากล้องนี้นะกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
เด็กๆกล้องนี้หน่อยนะลูกขอพับกันนะมาตานะ
เด็กๆฝั่งนี้นะกล้องนี้นะอันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
รู้เลยแหละ จ้า
นะคะหนึ่งสอง ขออีกรอบขออีกรอบนะ
จริงใจ หัวเราะเวลาจะเห็นหน้า
โอเคค่ะ
วิดีโอนะขอแบบ Sugar and Spicy หน่อยหนึ่งสองสาม เออขออีกเผ็ดๆเลย เก่งมาก
เดี๋ยวขอดูได้ไหมนะครับโอเคครับหนึ่งสองไปแล้วก็ไป
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝาก Sugar and Spice ด้วยนะคะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะว้าว
แล้ว